18 หลาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
The wall looks well constructed.
เป็นสายของซาร่าฉลับแล้วโอ้ 1-0 บอลฉลับแล้วเข้าประตูครับลิเวอร์พูลนำเร็วเลยครับ3นาทีกับ30วินาทีครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 จากฟรีคิกของโมซาร่ายิงบอลฉลับแล้วเปลี่ยนทางยันออบบักยืนขาตายเลย
Mohamed Salah hit it low,
ครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูล
hit it through, a deflection took it past Oblak.
ขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้ได้เร็วเลยครับลิเวอร์พูลในเกมนี้
Liverpool 1, Atleti 0.
มันก็คือโอกาสแรกในเกมนี้ของ ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เป็นประตู
Well, up to this point in the season, Liverpool have relied on late goals.
เลย
They've won all four Premier League matches inside the last 10 minutes of matches.
ก็ ประมาณ
They're off to a flyer tonight.
อาจจะ ไม่อาจจะ
The goal inside
20 หลานิดๆนะครับ
4 minutes.
โอ้
There's a hint of fortune. He strikes it well.
เอา เป็นโดโรเบอร์สันเปลี่ยนทางเข้า
May even ricochet
<laughs> ตรงเสาแรกอะกำแพงของแอตมาดริด4คน
off Andy Robertson.
Szoboszlai.
ย้อนกลับไปก่อนโคนาเต้
Konate.
ทางขวามีแล้วเลือกให้ที่โมซาร่าครับ
Salah.
เสียงจี้ของซาร่าโยกเข้าในซาร่าไปได้ ไหลให้กาเฟน แบกดีด
Through the gears goes Salah, a little tap through.
ต่อซาร่า หลุดมาซาร่ายิงลูกเดียว 2-0 ครับโอ้โห5นาทีกับ34วินาทีครับโอ้ลิเวอร์พูลหนีเป็น 2-0 จากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้ประตูแรกของเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกครับโอ้จนมาแล้วครับโมซาร่า
Barely time for the blink of an eye, and they're two to the good.
โอ้ 2-0 โอ้จังหวะหลุดมาหลุดแล้วไม่มีใครประกบซาร่าเอาซาร่าไม่อยู่นะครับโอ้นี่ซิเมโอเน่ต้องกระตุ้น ลูกทีมทันที
That's plan A and plan B out of the window for Diego Simeone.
ครับ โอ้ลิเวอร์พูล เนี่ย ก็ขึ้นมาเป็นนาทีที่6นะครับลิเวอร์พูลหนีแอตมาดริดเป็น 2-0 นะครับจากโมซาร่าบอก
Electric start from Liverpool.
เมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหมยิงเองมาจาก
Out of the block so quickly.
open play เล่นเองเลย
The talk pre-match was about Alexander Isak.
ครับโอ้ 2-0 แล้วครับ
I'm not sure he's even touched the ball. Mo Salah,
บอลขึ้นจากทางขวาแล้วครับ
the man who's done it
โยกหนีมาก่อนนะครับ โมซาร่า
year in, year out for Liverpool,
แล้วกาเฟนแบกดีดต่ออู้ดูดิ 2คนเอาซา
provides a wonderful goal,
ร่าไม่อยู่อ่ะ
driving in as he does so characteristically from that right-hand side, playing a 1-2, getting himself into the box, wriggling free
แล้วสอดขึ้นมาได้ เร็วนะครับซาร่า ก็ เบี ยด มาคอสโยเรน เต้
and guiding it past Oblak.
แล้วก็เนี่ย 3 คนเลยทั้งโยเรนเต้ทั้ง
Magnificent from Mo.
And they say he started the season sluggishly.
กอนซาเลสแล้วก็
Vintage Salah.
กาลาเกอร์ เนี่ย3คนของแอตมาดริดเอาซาร่าคนเดียวไม่อยู่แล้วหลุดแล้วก็นิ่มๆเลยครับโมซาร่า
Irresistible Liverpool.
นะครับอองตวนกริสมัน
Griezmann.
ช้าไปสวอสไลน์ออกมา ตัดบอลได้
Szoboszlai takes it away from him.
สวยครับแล้วกล้อง ตัดมานี่ครับ
Crowded out.
ตอนนี้นาทีที่ 20 แน่นอน
Did really well initially. Liverpool got bodies around him so quickly.
ครับ ดิโอโกโชต้าเนาะนาทีที่20ก็เป็นการลำลึกนะครับดูซาร่าปั่น
Salah dancing through again and firing narrowly wide.
ลูกนี้แล้วดูเฉียว เสาออกไปเกือบจะ 3-0 แล้วครับโอ้ลูกยิงของโมซาร่า มันอาจจะเลี้ยวไม่พอแล้วครับ กูเด โนซิเมโอเน่ลูกชายของ
And he was available.
ดิโอโกซิเมโอ
Maybe one of those nearly moments would have turned into a really moment.
เน่ครับ ลูกชาย
Half an hour play, 2-0.
Robertson and Salah.
ล็อบโบแกสัมภาษณ์บอกว่า แกก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้เคอร์เคส แต่แกเองก็บอกว่าก็จะพร้อมสู้ตำแหน่งแบ็กซ้ายเหมือนกันแบบอารมณ์เหมือนส่งต่อ โอ้ ตรงนี้โซบสไตตัดบอล ได้ อีซักอดีตต่อให้ซาร่า
Good pressure on Barrios. Isak touches it for Salah.
อีซักคว่ำไปแล้วแต่อีซาร่ายิงลูก นี้เนี่ย
Salah goes low.
รับ มีหลุดเล็กน้อยออบลักยังคว้าไว้ได้อยู่อ้าวอีซักโอ้
It's straight at Oblak. No problem for Isak.
ยังไม่ลุกขึ้นมาครับโอ้โดนจังหวะบวก เข้าไปครับ
Winning that ball back. He's caught on the ankle.
โอ้ตอนนี้แฟน The Kop โหทันทีครับ
Looked a sore one.
เอาบาวาริออสจ่ายเรียกเอาเต๋อดักจากกาเฟนแบกเวียสไหลต่อให้อลิสเตอร์อีซักปั่นลูกนี้มัน
Given away, though, by Barrios.
หลุดออกไปครับโอ้ได้โอกาสจบแล้วครับอลิสเตอร์อีซัก อาจจะใจร้อนนิดนึงช่องมีก็เลยเลือกตัดสินใจยิงเลยครับอลิสเตอร์อีซัก
There's good pressure again from Liverpool.
ต้องชมการตัดบอลของกาเฟนแบกก่อนแล้วเวียสจ่าย ผ่านเข้าในขอบเขตโทษอีซักเล็ง
And he picks the ball up, Alexander Isak,
เสาไกลแต่
and gets his shot away so quickly.
ว่า
There's very little back left.
จังหวะปั่นด้วยขวาของอีซักเนี่ยมันอาจ จะ
He literally just tries to get that shot away so quickly that Oblak can't set himself.
แม่ หลังเท้าด้านนอกไป นิดนึงทิศทางก็อาจจะ ไม่โค้งให้เท่าไหร่อ้าวตรงนี้ตวัดยิงเอาตรงตัวโอ้โห
Salah's waiting.
โอกาสของซา
He was there to meet it, but straight at Oblak.
ร่า ว่าแต่ยิงตรงตัวยันออบลักนะครับ โอ้นี่เกือบจะเป็น 3-0 อีก กาเฟนแบกลิเวอร์พูลกลับมาเป็นฝ่ายครองบอลบุกต่อครับโรเบอร์สันไหล มาให้เวียสเชื่อมเกมแล้วไหล
Liverpool starting to purr again
ต่อให้อีซักหาช่อง
in the final stages of the first half.
แล้วครับอีซัก
It's Isak.
แต่ยิงเสาแรกแต่เบาไปบอลตรงตัวยันออบลักแล้วครับ
Second shot in comparatively quick succession for the record signing.
ได้จบครับอีซักอีกครั้งหนึ่ง
And he's getting closer.
เวียสลงมาเชื่อมเกมฝั่งซ้ายเลยครับแล้วก็ให้อี ซักแตะ
Great turn.
หนี
And again, gets his shot away so quickly.
เนี่ย แตะหนีเลยน็อกมองแล้วมีช่องตรงเสาแรกนะครับ ลูกยิงของอลิสเตอร์อีซัก
Briefly comes for Oblak in the end, but
แล้วโดนดึงแขนด้วยเล็กน้อยโดนดึงแขนด้วยนิดนึงอ่ะ
he's looking dangerous. Just drifting to that left channel,
แม่อีซักเสียดาย เลยได้โอกาสจบ 2ครั้งต่อเนื่องครับอลิสเตอร์อีซัก
coming inside on his right foot.
ยอเรนเต้คืนกลับมาอับบาริออสวางบอลเข้าในมาครับบาริออส บอลมา ถึงลัสปาโดรี่
Raspadori seems to have kept himself on side here.
ไหลให้ยอเรนเต้ ยิงลูกนี้อ้าวที่ไข่แตกไล่มาครับ1-2ครับเอาแอตมาดริด
In towards
เอาหูจุดเปลี่ยน นี่เพราะว่ามาตีไข่แตกก่อนจะจบครึ่งแรกนะครับ
There's something about Anfield for Marcos Llorente.
นาทีที่ 45+3 ครับแล้วก็ท่าไดกอล์ฟแล้วโอ้โหจิ้มเสียบมุมเข้าไปนะครับ
He sparked the comeback
โอ้โหบทจะได้ก็ได้เหมือนกันของแอตมาดริดนะครับ
back in 2020. Has he done the same in 2025?
โอ้แล้วมาได้เวลานี้ก่อนจะจบ
Well, he certainly made it interesting.
ครึ่งแรกครับ
2-1 on the stroke of half-time.
โอ้แล้วกลายว่าเสียง่ายไปเลย ครับตรงนี้
They've stuck at it.
จังหวะ
They've come under
โอ้ไม่ น่าล้ำด้วยอ่ะ
real pressure at times, and it could have been worse.
จังหวะพักอกเนี่ยครับพาขึ้นมาของลัสปาโดรี่ก่อนจะไหลให้โยเรนเต้
Llorente
แต่ลูกนี้นี่
driving forward from fullback. I guess the question mark is,
คือ จะมองว่า กริส มันจะเป็นการบังทางอลิสันเบเกอร์หรือ
is Griezmann in the way of the goalkeeper, Alisson? Does he get in the way of his view?
เปล่า นัดหน้าของ
Looking for movement in the box, but only finding Konate.
ลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกไปเยือนกาลาตาซาราย รู้อยู่นะใช่ไหมบรรยากาศ ที่
The goal scorer Llorente.
ตุรกีแม่งบรรยากาศกองเชียร์อย่าง โหด
Gallagher back to Griezmann.
นะครับ ลัสปาโด รี่ยิงลูกนี้อลิซอนเซฟ
Raspadori, good quick feet.
ได้
Alisson makes the save.
แล้วก็
Van Dijk
ฟานไดหัวทิ้งออกไปก่อนนะครับ
leads the inquisition as to how that was made to look so easy.
ลูกทุ่มของแอตมาดริดแล้วครับ
Well, they've made some really good runs in between.
Between the fullbacks and the centre halves into that inside channel.
ยิงเสาแรกนะครับลาสปาโด ลี่
Every time they try.
แบดลี่เอกิติเก้แล้วก็แมคคาลิสเตอร์นั่นแหละตามคาดเอาอีซักไปพักก่อนครับ อย่างที่เรียนแกก็ ไม่เล่น 90 นาที
Well, just under an hour.
อยู่แล้วนะครับ
Arne Slot true to his word.
ถึงบอกไงว่าห
Anfield enjoys what they have seen from their £125 million
ลังเห็นเอกิ ติเก้กับอีซักเล่นด้วยกันผมก็เลยบอกว่าอาจจะยังนะยังนะใช่ก็ยังนะจริงๆอ่ะ
man. Understandable rust, but
กักโปโดนเปลี่ยนออกเอาปรบ มือไหมครับ
very exciting potential.
เดี๋ยวผมต้องปรบมือไหมเนี่ย อีซักกักโปแล้วฟิมโปงโดนเปลี่ยนออก
So Isak, Gakpo and Frimpong, the three withdrawn.
ครับ เอกิติเก้แมคคาลิสเตอร์ก็แบด
Ekitike, McAllister and Bradley
ลี่โอ้แต่น่าสนใจ นะ
sent off in their place.
เธอได้ครับซิเมโอเน่
Sorloth more of an obvious target in the middle now.
หยอด มาข้าม ผ่านโยเรนเต้ฟันได้มงเคลียร์ออกมาก่อนแล้วลิเวอร์พูลสวนเลยครับโฟเดนเวียสไหลทำทางมาแล้วให้โซบอสไลน์โอกาสนะครับของลิเวอร์พูลโซบอส
So Wirtz, coolly, calmly, elegantly even to Szoboszlai,
ไลน์ไหลไปทางซ้ายครับเอกิติเก้เวียสปล่อยให้โซบอสไลน์
Ekitike. Szoboszlai and Wirtz getting in each other's way, but it's
ไหลมา โมซาร่า เด้งชนเสาโอ้โหไม่ได้ลูกสาม
who's blasted it against the foot of the post.
โอ้โอกาสของโมซาร่ายิงชนเสาครับโอ้โหเกือบจะได้ลูก สาม
Well, you'd have bet your house on that bolting the back
โอ้ซา ร่า ช่องมัน
of the Atleti net.
ก็ไม่น้อยนะซาร่าเมื่อกี้แต่ว่าชนเสาครับลิเวอร์พูลขึ้นเกมมาใหม่ครับแมคคาลิสเตอร์ โรเบอร์สันย้อนกลับมาให้โคนาเต้
That was the game.
ฟานไดครับต่อสั้นๆ มา
Any one of Salah, Szoboszlai, Wirtz
โอ้แต่เมื่อกี้นี้เหมือนโซโบสไลกับ เวียตมันจะกักกันเล็กน้อยอะ
could have taken the opportunity.
ครับ
It ended up at the feet of Salah.
แต่ก็สุดท้ายมันก็จ่ายมาหาโมซาร่าได้อะ
Which is usually not a bad place to end up.
นี่ตอนนี้ยัง 2-1 อยู่นะครับ 2-1 แต่ว่าบอลถึงโซลอสอลิสเตอร์โซลอสดวลกับโคนาเต้อลิสเตอร์โซลอส
Reinforcements arrive.
จ่ายโอ้แต่คืนติดโซ โบสไลครับ
But that's not the pass required.
โซโบสไลแทงมาซาร่าเล่นกับเอกิติเก้ ไหลต่อให้ซาร่า
Liverpool gladly accept the gift.
โซโบสไลวิ่งไป
Now let's see if they can make the most of it with Salah
แล้ว ไหลต่อให้โซโบสไลทางขวา
finding Szoboszlai.
เปิด ข้ามมาลูกนี้เกี่ยวทับเวียสให้เอกิติเก้โอ้ย
Wirtz, Ekitike.
<laughs> มันตายลูกแล้วปลิ้นออกไปครับเอกิติเก้
Well, for the second attacking move in a row, a lack of ruthlessness from the men in red.
พอ บอลมาถึงเอกิติเก้รู้เลย วิถีบอลมันจะไปทางไหนอ่ะ ข้างสนาม
Simeone's side are so aware of. They go at any weak point, which is what Llorente looks to do here.
อ่ะ ลากมาครับโย เรนเต้ยิงลูกนี้แล้วปูบอลข้ามคันออกไปครับโอ้ เกือบได้
Now that was not a million miles away.
ตีเสมอเหมือนกันครับโยเรนเต้โอ้โหยิงด้วยซ้ายบอลไม่ฉลับใครด้วยนะครับ โอ้ ลูกนี้เนี่ย
And does he love playing at Anfield?
เก้โคเก้หลุดมาครับโดยกับแบดลี่โคเก้ตวัดต่อได้
Koke. Able to scoop it back.
บาริออส ปั่นติดโคนาเต้
Barrios.
โยเรนเต้ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห
Konate with the block.
2-2 ก็ตีเสมอได้นะครับ โอ้แอตมาดริดตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้ช่วง10 นาทีสุดท้าย ครับ
It's happened again!
โอ้โหวอลเล่ลูกนี้สวยด้วยครับโยเรนเต้เอาครับแอตมาดริดตีเสมอเป็น 2-2 โอ้โดนจนได้ครับ
This is beyond extraordinary.
โอ้ลูก 3 ลิเวอร์พูลไม่มาครับโอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูล
Against Liverpool
นำ 2-0 แล้วโดนตีเสมอ
in the Champions League.
2-2 อีกหนึ่งเกมน่าจะเป็นเกมที่ 3 แล้วนะครับ โอ้แต่พวกนี้วอลเล่ได้สวยครับโยเรน เต้
By the way, from Llorente. What a story, by the way, from Marcos Llorente.
โอ้โห 2 เท่าครับ
Well, it's just ridiculous.
โอ้โหแล้วยิงดีด้วยครับโยเรนเต้
6 minutes in, you couldn't have foreseen this.
เสียจังหวะของโก เก้ก่อนนะครับ
They've stuck to their task. They've stayed in the game.
เนี่ยยิงมีฉลับโอ้แล้ว
They found a route back at the start, at the end of the first half.
วอลเล่ลูกนี้เนี่ย น่าจะเป็นฉลับแม็กคา ลิสเตอร์นะครับลูกยิงของโยเรนเต้อะ
And in the second,
ฉลับแม็กคาลิสเตอร์แล้ว เปลี่ยนทางเข้าประตูโอ้ลูกนี้อลิสันเบเกอร์พุ่งไม่ถึง
with the aid of a big deflection,
ครับ
Llorente has drawn them level. Barrios.
ครับลุ้นประตู ขึ้นนำอีกครั้งของลิเวอร์พูลนะครับ
And it bears fruit. Doing it everything he possibly could, Barrios, to let that go for a goal kick.
โห นี่คือจะเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Just nicked off him on its way through.
เจ้าหน้าที่บาปอีกแล้วเหรอลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ เอาลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลแล้วครับ โซโบสไลน์เป็นคนเปิดมาได้โขงลูกนี้โอ้3-2ครับโอ้โห โอ้ยเฟอร์เจียฟานได โอ้เอาเข้าไปครับอีกแล้วไอ้นาทีบาปเอาอีกแล้วโอ้3-2ครับโดยเฟอร์จิลฟานไดครับ สุดท้ายต้องถึงมือกัปตันทีม
Who leads the way.
อีกแล้วครับนาทีบาปเอาอีกแล้วครับลิเวอร์พูลอ้าวเดี๋ยวซิโมเน่อะไรอ่ะซิโมเน่ไปไม่พอใจแฟนบอลเหรอครับโอ้โหซิโมเน่เอาโอ้โหแต่ตอนนี้ในสนามไม่เท่าไหร่ไอ้ข้างสนามตอนนี้เริ่มเดือดครับซิโมเน่น่าจะไม่พอใจแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะมีไปย้อยเย้ยอะไรสักอย่างแล้วครับ
Taken the bait.
โอ้โห ในสนามไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้โฟกัสซิโมเน่ก่อนไปคุยกับผู้ตัดสินที่ 4 แล้วตอนนี้
Have taken the points.
แม่งทีมคอนเทนต์ชัดๆลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้ย
Don't write them off. They've scored so many late goals already this season.
อีก แล้วนะครับ โอ้ยแต่เปิดแม่นครับสวอสไลน์
And it's the skipper,
เฟอร์จิลฟานไนท์โมงบอลตกลงพื้นแล้วเสียบมุมครับ แต่ต้องอันนี้ก็ต้องชมเหมือนกันว่า พยายามหาพื้นที่ในการสอด
He's tried
อ้าว
a number of times to get free from a corner.
ซิโมเน่แกเหลืองไปแล้วไม่ใช่เหรอ
He's marked, but still finds a way
เนี่ยแล้วไป นี่โดนโห ครับซิโมเน่
to guide it into the bottom corner.
คือตอนที่ ฟานไดหมงเข้าประตูไอเราก็ไม่เห็นว่า ไปทำอะไรนะแฟนบอล ซิโมเน่แกโหมีแกโวยเลยอะข้างสนามอะ
Is close enough to him, but can't get off the ground.
ฟานไดมีโดนดึงเสื้อ
Van Dijk does.
ด้วย แต่ก็
And he plants his header past Jan Oblak
กระโดดเทค จังหวะโหม่งได้สูงเหลือเกิน
to almost certainly win the game for Liverpool.
โอ้ตอนนี้ลิเวอร์พูลนำ 3-2 โอ้เอาอีกแล้วนะอันนั้น slot time เนี่ยนะครับ
Was virtual.
อ่ะเวลาตอนนี้ทดเวลามา5นาทีแล้วแต่น่าจะบวก
Very similar, actually, to the opening Premier League game here against Bournemouth in terms of the pattern, wasn't it?
เพิ่มจากไอเหตุการณ์ ไอซิโมเน่ นะครับ อ่ะ TikTok ลืมเปลี่ยนสกอร์ขออภัย
They were 2-0 up then, and back it came to 2-2.
And then they scored two late on to take it away.
มีทุกรสชาติจริงๆอ่ะบอลทะลักมาถึงโซบอสไลน์ครับโซบอสไลน์ไปเอง แล้วมีแบดลี่ไหลต่อให้เดมิโซบอส
Szoboszlai had his head up and nearly taken off his toes, but he has it here.
ไลน์จ่าทะลุ ช่องมาโมซาร่าเอาแล้วครับหลุดแล้วครับโม ซาร่าซ้ายมีเอกิติเก้เปิดมาเอกิติเก้โอ้
Now Salah. Ekitike
ข้ามคานโอ้โห
over.
โอ้โอกาสของเอกิติเก้ซ้ายข้ามคานโอ้โหไม่ได้ประตูครับโอ้ย
I was expecting the flag to go up. I thought Mo Salah may have been offside.
ลูก นี้ไม่ได้ได้ยังไงครับ ไม่เข้า ได้ไงครับเนี่ยขอ
We'll get a better look.
อนุญาต
I think he's off. I think he
โอ้โอกาส
manages to hold his run and stay onside.
ที่ เกือบจะ ฝาเป็น4-2นะครับโดยเอกิติเก้เนี่ย ขออนุญาตเลยนะครับไม่เข้าได้ไงครับเนี่ย โอ้ย แต่แผลตกพื้นแล้วโอ้ยเอาแต่ว่า
Llorente,
ไอ้มาดริด ขึ้นมาใหม่โซลอส
final hope of salvaging something.
ติ๊กโคลูกนี้แต่ตรงตัวไอซอนเบเกอร์แต่ไม่ได้แรงมากครับอเลสเซอร์โซลอส
Sørloth!
เป็นไงล่ะใครเมื่อกี้บอกว่าใครจะขอบวชนะครับ <laughs> เกือบแล้วก็จบเกมโอ้ยสุดท้ายลิเวอร์พูล
A gloriously entertaining Anfield night
อีกแล้วไอ้90 บวกทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ends with another late Liverpool win.
โอ้ เกมเจเอเวอร์ตันเอาอีกไหมเนี่ย จะได้ทำตัวถูก
The happiest of 47th birthdays for Arne Slot as his captain steps up to say.
ชนะ 3-2 ครับลิเวอร์พูลนะ